ทำไมสมาคมกีฬาเวียดนามเพิ่งรู้ว่าคนไทยฝึกเยาวชนนานมากกว่าเวียดนาม ทำไมเวียดนามจึงพ่ายแพ้และไม่ทำเหมือนไทยได้บ้าง เวียดนามเบอร์หนึ่งโวยวายอะไรจนโค้ชขอประท้วงทำอะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายก็แพ้ไทย จนทำให้ทางสื่อเวียดนามคอมเมนต์เวียดนามมีการพูดเอาไว้ล่าสุดอย่างไรกับการที่ต้องมาเจอไทยอีกแล้ว อาเซียนดุเดือดมากขนาดไหนทำไมไทยเป็นแชมป์แทบจะทุกรายการไม่แบ่งให้ใครเลยเหรอ ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกหรือว่า Kings Cup ที่จัดขึ้นที่โคราช Terminal 21 นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง KOUKI Studio กับการรายงานข่าวกีฬาตะกร้อนะครับ โดยสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยมีการถ่ายทอดสดเอาไว้ และพูดถึงการแข่งขันเซปักตะกร้อชิงแชมป์โลกถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ 37 เกิดขึ้นที่ Terminal 21 โคราช ระหว่างวันที่ 1-8 กันยายน ซึ่งหลากหลายแมตช์ก็มีการทำข่าวจากสื่อของไทยนะครับ แต่แอดจะขออนุญาตหยิบยกประเด็นที่สื่อเวียดนาม และก็สื่อของไทยมีการพูดถึงในแมตช์ที่ไทยเจอกับเวียดนาม ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะเวียดนามระทึกขวัญได้อีกครั้งกับการที่นักกีฬาไทยเป็นแชมป์ตะกร้อ 4 คน Kings Cup โดยถือได้ว่านักกีฬาไทยตะกร้อไทยพลิกสถานการณ์กลับมาชนะเวียดนามแบบสุดระทึก 2-1 เซต คว้าแชมป์ตะกร้อ 4 คนชายศึกตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 37 ไปครองได้แบบเฉียดฉิว โดยการแข่งขันในรอบนี้เองมีการเปิดเผยจากงานไฮไลท์คือการแข่งขันชายรอบชิงชนะเลิศ ทีมไทยที่ในรอบรองชนะเลิศมาเอาชนะเกาหลีใต้ โคจรพบกับทีมเวียดนาม ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในอีเวนต์นี้เป็นอย่างมาก และแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ทางเวียดนามต้องการเหรียญรางวัลนี้ด้วย โดยแมตช์นี้เองนักกีฬาไทยส่งก็คือนางนักกีฬาที่มีชื่อว่าพรเทพทินบางบน กับกิษณพงษ์นนทโคตเป็นตัวเปิด ส่วนราชันวิพันธ์รับบทตัวชง ทวีศักดิ์ทองสายเป็นตัวฟาด เซตแรกเวียดนามเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการขึ้นบล็อกหลังเรียงหน้ากระดาน 3 คนเลย ที่ทำแต้มได้อย่างบ่อยครั้ง ซึ่งทำเอาคอมเมนต์ชาวไทยและคอมเมนต์อาเซียนเนี่ยพูดกันดุเดือดเลยว่าเซตแรกเนี่ยเวียดนามมาครองได้แน่ๆ ปรากฏว่าเวียดนามเอาชนะทีมไทยได้ 15-12 เลย ขึ้นนำไทย 1-0 ทีม ถ้ามาดูจากเกมในการแข่งขันในเพจของ Facebook ไม่ว่าจะเป็นสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยรวมถึงสนามตะกร้อมีการเปิดเผยว่าเซตแรกทั้ง 2 ทีมทั้งไทยและเวียดนามเล่นกันค่อนข้างสูสีนะครับ การเล่นตะกร้อ 4 คนจะเล่นได้ยากกว่าเพราะว่าเขาบล็อกในฝั่งหน้าเน็ตถึง 3 คนเลยทีเดียว พอเข้าสู่เซตที่2เนี่ยไทยแก้เกมด้วยการเปลี่ยนเสกสรรทับทอง ลงมาเป็นตัวเปิดแทนพรเทพถิ่นบางบน และให้แสนไกลดาวเรือง ลงมาฟาดแทนทวีศักดิ์ทองสาย ก่อนที่เกมจะดีขึ้นเอาชนะไปได้บ้าง 15-13 ทำให้ทีมชาติไทยและเวียดนามตีเสมอกันที่ 1-1 อยู่ตรงที่เซตที่ 3 เท่านั้นว่าใครคว้าเซตนี้ได้คือครองเลย ปรากฏว่าเซตที่3เนี่ยมีการแก้เกมในฝั่งของเวียดนาม โดยเฉพาะในประเด็น นักกีฬาไทยพยายามจะแก้เกมเวียดนามกลับเช่นเดียวกัน ไทยยังคงเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ตรงกันข้ามกับเวียดนาม ที่พอแรกๆเหมือนจะดี แต่สุดท้ายก็เริ่มแผ่วแล้วก็ผิดพลาดง่ายยิ่งขึ้น ส่งผลให้ไทยชนะแบบขาดลอยในเซตสุดท้าย 15-9 พร้อมกับคว้าชัยไปด้วยสกอร์ 2-1 เซต คว้าแชมป์มาครองในรุ่นนี้ได้สำเร็จ นับเป็นแชมป์ที่ 4 ต่อจากตะกร้อลอดห่วงชาย ตะกร้อลอดห่วงหญิง แล้วก็ตะกร้อ 4 คนผสมนะครับ ต่อมาเป็นผลงานของตะกร้อในนัดล่าสุดในฝั่งของทีมหญิงประเภท 3 คน นักกีฬาไทยเล่นกับเวียดนาม 3 เซตอีกแล้ว โดยเฉพาะในทีมแรกนะครับ นักกีฬาไทยเนี่ยเอาชนะเวียดนามไปก่อนเซตแรก 15-7 หลังจากนั้นเนี่ยเจอเวียดนามมาปาดได้ในเซตที่ 2 แต่เซตสุดท้ายเองนักกีฬาไทยค่อนข้างนำห่าง ด้วยการชนะเวียดนามแบบขาดลอย ซึ่งประเด็นนี้เองเนี่ยทำให้สื่อมีการพูดถึงว่าเซตแรกเนี่ยไทยชนะเวียดนาม 15-7 เลย แต่เซตที่2เนี่ยเล่นกันอย่างสูสีดิวส์จนเวียดนามชนะได้ 17-15 ได้กันคนละเซต แต่พอเซตสุดท้ายเนี่ยนักกีฬาไทยนำห่างจนชนะเวียดนาม 2-1 เซตด้วยสกอร์ที่ขาดคือ 15-4 ถูกพูดถึงจากแฟนๆเลยว่าทำไมนักกีฬาไทยเหมือนกับพยายามอ่อนข้อให้นักกีฬาเวียดนามเพียงแค่เซตเดียว และทำให้นักกีฬาเวียดนาม คือหมายเลขหนึ่งเนี่ยโวยวายอะไรในเกม จนเฉพาะในช่วงของเกมในการแข่งขัน ในช่วงของเซตที่2เนี่ยมีดราม่าเกิดขึ้นโดยเฉพาะในฝั่งของโค้ชพยายามจะเบรกเกมเหมือนทางรูปที่แอดได้ขึ้นเอาไว้ นักกีฬาเวียดนามเล่นจนหมดแรงในเซตที่ 2 พอเข้าสู่เซตที่ 3 เองเนี่ยแรงหายหมด จนทำให้คอมเมนต์ชาวไทยคอมเมนต์อาเซียนมีการพูดเหมือนกันเลยว่า เป็นการพ่ายแพ้ของเวียดนามที่ยับเยินโดยเฉพาะในเซตสุดท้าย นี่คือเกมในการแข่งขันณเวียดนาม จริงๆแล้วเนี่ยเวียดนามเนี่ยเล่นกันแบบนี้ไม่ต้องตะโกนออกมาเสียงดังมากขนาดนั้นก็ได้ ดูเหมือนว่านักกีฬาเวียดนามชอบตะโกนเพื่อจะข่มคู่ต่อสู้ แต่กลายเป็นว่าการออกเสียงร้องที่ดังมากเกินไป แล้วพอเตะได้แต่ละแต้มใครอึดมากกว่าชนะทำให้ทีมนักกีฬาไทยประเภทหญิง 3 คนเอาชนะเวียดนามได้โดยเฉพาะในเซตสุดท้าย ถูกพูดถึงจากแฟนๆคอมเมนต์ที่มีการพูดถึงกีฬาเซปักตะกร้อเอาไว้ด้วยท่านี้เรามาตามสื่อของเวียดนามว่าจะมีอะไรที่พูดมากกว่าบริบทแบบนี้บ้างนะครับ โดยทางสื่อเนี่ยมีการหยิบยกจากนักกีฬาวัยรุ่นของเวียดนามว่าทำไมนักกีฬาผ่านทางภายใต้สมาคมของกีฬาทุกชนิดของเวียดนาม จึงมีเยาวชนแข่งขัน ซึ่งยังสู้นักกีฬาเพื่อนบ้านอย่างไทยไม่ได้ ถูกพูดถึงมาบ่อยมากแล้วจากทางช่องเคนจิ ซึ่งทางประเด็นนี้เองเนี่ยแอดนำมาต่อยอดจากกีฬาเซปักตะกร้อว่าคว้าเหรียญรางวัลเหรียญแบบใหญ่ๆที่อยากได้คือเหรียญทองเหรียญเงินไม่ได้ ล่าสุดคว้าได้เพียงแค่เหรียญทองแดงในการแข่งขันชิงแชมป์โลก ซึ่งเวียดนามเดินทางมาที่โคราชถือได้ว่าใกล้มากๆ แต่ก็คว้าเพียงแค่เหรียญทองแดงเท่านั้นสำหรับทางสื่อมีการเปิดเผยว่าผู้เล่นเซปักตะกร้อหลากหลายคนชาวเวียดนามคว้าเพียงแค่เหรียญทองแดงเกิดขึ้นที่เทอร์มินอล 21 โคราช โดยเนื้อหาจากประเภทของห่วง ห่วงหญิงแล้วก็ห่วงชายเองเนี่ยทำผลงานได้ดีเพียงแค่เหรียญทองแดงและมีการเปรียบเทียบตั้งแต่ซีเกมกัมพูชาด้วยซ้ำโดยแชมป์เนี่ยนักกีฬาไทยสามารถคว้าได้หลากหลายรายการโดยเฉพาะตะกร้อในทุกประเภทจุดแข็งของเซปักตะกร้อของไทยอยู่โดดเด่นมากกว่าเซปักตะกร้อของเวียดนามผู้เล่นของเวียดนามหลากหลายประเภทเพราะว่าลงแข่งขันตะกร้อมีหลากหลายประเภทนะไม่สามารถเจาะทางหรือว่าเจาะความแข็งแกร่งของไทยออกมาได้เลยและได้รับเหรียญรางวัลเพียงแค่เหรียญที่เป็นรองไทยเท่านั้นซึ่งทางสื่อมีการเผยว่าในสายแต่ละสายเองถือว่าเวียดนามเนี่ยจับอยู่ในสายค่อนข้างดีเจอมาเลเซียเจอลาวเจอจีนไทยเนี่ยเจอนักกีฬาอย่างเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นซึ่งตอนนี้เกาหลีกับญี่ปุ่นก็สามารถพัฒนานักกีฬามาเทียบเท่ากับเวียดนามแล้วโดยเฉพาะนักกีฬาในฝั่งของสายของไทยเนี่ยมีเมียนมาอยู่ด้วยดังนั้นประเด็นนี้เองเนี่ยเขามองว่านักกีฬาเวียดนามเนี่ยอยู่ในสายที่ค่อนข้างสบายแต่พอมาเจอนักกีฬาไทยทีไรก็แพ้ในสายทุกทีแล้วพอเกมในการแข่งขันออกมาจึงได้เหรียญรางวัลซึ่งอยากได้เหรียญทองแต่ทำไม่ได้ดังนั้นโปรแกรมในการแข่งขันเนี่ยจะมีวันสิ้นสุดจนถึงวันที่8จนถึงวันที่9เวียดนามบอกวันนี้นะวันที่9แต่แอดจะดูข้อมูลเนี่ยมีการแข่งขันถึงแค่วันที่8เขาเลยมองว่าจากประเด็นดราม่าที่ถูกพูดถึงจากสื่อเวียดนามโดยเฉพาะนักกีฬาเยาวชนทำไมไม่มีการมาเสริมทัพเหมือนนักกีฬาไทยแบบรุ่นสู่รุ่นบ้างดังนั้นกีฬาควรจะมีการลงทุนไปสำหรับนักกีฬารุ่นเยาว์บ้างเพื่อพัฒนาต่อยอดไปจนถึงการแข่งขันชิงแชมป์ระดับโลกต่อไป ทำให้สื่อของเวียดนามมีการหยิบยกว่าไม่ใช่เพียงแค่กีฬาเซปักตะกร้อเท่านั้นรวมถึงหลากหลายชนิดกีฬาด้วยนักข่าวจากเหมียนเชียนมีการเปิดเผยว่าถ้าเราสามารถนำนักกีฬาดาวรุ่งทั้งหญิงและชายมาลงแข่งขันในหลากหลายประเภทตั้งแต่พัฒนารุ่นเยาว์จนถึงมาเป็นรุ่นหลักจะได้พัฒนาศักยภาพของนักกีฬาพัฒนาต่อยอดไปอย่างมากมายและต้องมีโปรแกรมการฝึกอบรมการฝึกสอนที่สำคัญเพื่อบรรลุผลงานระดับมืออาชีพที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแต่ถ้ายังย่ำอยู่กับที่เหมือนที่เดิมนักกีฬาเวียดนามพัฒนาต่อยอดได้ช้ากว่าโดยเฉพาะช้ากว่าไทยอย่างมากเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และก็กดติดตามนะครับและขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบถึงตรงนี้ครับ